ผมว่าในห้องน้ำหลาย ๆ บ้านน่าจะต้องมีแมลงตัวนี้อยู่แน่ ๆ มันคือตัวอะไรแล้วทำไมเราถึงชอบเจอมันอยู่ในห้องน้ำจังเลย นี่คือแมลงหวี่ขน แมลงหวี่ที่มีลักษณะเด่น คือมีขนปุยปกคลุมทั่วตัวทำให้ดูเหมือนผีเสื้อกลางคืนตัวเล็ก ๆ แต่จริง ๆ แล้วน้องเป็นแมลงหวี่ชนิดหนึ่งครับ ซึ่งสาเหตุที่พวกเรามักจะเจอมันในห้องน้ำเป็นเพราะว่าในห้องน้ำและบริเวณใกล้ท่อระบายน้ำเป็นสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์สำหรับวงจรชีวิตของพวกมันเลย นอกจากจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ที่ดีมากๆแล้วยังอุดมไปด้วยอาหารสำหรับตัวอ่อนอีกต่างหาก โดยพวกมันจะวางไข่บริเวณที่มีตะกอนเมือก เช่น ตามผนังท่อระบายน้ำต่างๆ ตัวอ่อนของพวกมันจะกินตะกอนเมือกและพวกอินทรีย์วัตถุ อย่างเศษผมและผิวหนังของพวกเราที่อาจจะสะสมอยู่ในห้องน้ำ เมื่อมันโตกลายมาเป็นแมลงหวี่ขนเต็มตัว มันก็จะไม่กินอะไรอีกแล้ว เหมือนผีเสื้อกลางคืนเลย มีหน้าที่แค่ผสมพันธุ์ต่อไปนั่นเองครับ แมลงหวี่ขนพวกนี้ไม่มีพิษ ไม่มีภัย ไม่กัด ไม่ต่อย ไม่เป็นพาหะนำโรคที่สำคัญต่อมนุษย์ด้วย แต่ก็อาจจะมีเชื้อโรคติดมาบ้างเหมือนแมลงวันนะ ถ้าไม่ชอบหรือรำคาญแค่ทำห้องน้ำเราให้สะอาด น้องๆเหล่านี้ก็จะหายไปเองนั่นเองครับ